สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะอ่าวันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายเนาะงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ สิบหก กันก่อนเนาะ อ่าวันที่ สิบหก นะคะ นอยเฉพาะกิจออก ห้าศูนย์หก นะคะ อ่าศูนย์หก แอดก็ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋าก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง หนึ่งห้า นะคะ หนึ่งห้า มาตัวเน้นๆนะคะ ตรงๆนะคะ ส่วนล่าง อ่าส่วนพิเศษนะคะ ห้าแปดศูนย์ เนาะ แปดศูนย์ ก็หลุดไปนะคะ ล่าง แปดสาม เข้าชุดกันนะคะ เข้า สามแปด เนาะ อ่าแล้วก็ปกติ สี่สามหนึ่ง สามตัวถ้าตรงนี้เป็นสี่เราก็จะได้เนาะพี่น้องจ๋าเรายังจะได้ตูดนะคะ สี่สามหนึ่ง สามหนึ่ง เข้าตัวเน้นตรงๆนะคะ ส่วนล่าง หกเจ็ด นะคะ หกเจ็ด ก็หลุดไปเนาะเรามีแต่ หกสี่ อ่าล่าง เจ็ดหนึ่ง วี ไอ พี บน เจ็ดหนึ่ง ล่าง เจ็ดเจ็ด มาอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าคู่นี้ไม่คิดว่าจะมาเนาะดูกันเบิ้ลเอา แปดแปด กับ สามสาม มา เจ็ดเจ็ด นะคะ อ่าเกือบแตกสี่นอยเนาะพี่น้องจ๋ามาแค่สามนอยนะคะ เฉพาะกิจเข้า หนึ่งห้า ตรงๆนะคะ พิเศษเข้าตัวกลับเนาะออก แปดสาม แอดมี สามแปด แล้วก็ปกติ สามหนึ่ง เข้าตัวเน้นตรงๆนะคะ อ่าผู้ใดโชคดีก็คอมเมนต์พูดคุยบอกน้องบึงด้วยเด้อพี่น้องจ๋าพอมีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ อ่ายังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าดูคลิปแล้วฝากดูให้จบนิดนึงเนาะพี่น้องจ๋าฝากดูให้จบเนาะเพราะว่าน้องหวึงก็ไม่ได้ทำยาวนะคะ ถ้าเจอโฆษณาก็อย่ากดข้ามเด้อเป็นกำลังใจตรงนี้ให้น้องหวึงด้วยนะคะ เปิดทิมไว้ก็ได้เนาะพี่น้องจ๋าถ้ามีโฆษณายาวๆกับเปิดทิมไว้ ใกล้ถึงตัวตัวแนวทางแล้วค่อยมาดูนะคะ อ่าก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนเนาะอ่าคำนวณออกมาแล้วก็นำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อ่าถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะสนับสนุนช่องนะคะสามารถแอดไลน์มาได้เด้อพี่น้องจ๋า อ่า แอดไลน์มาได้นะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวน้องเขียน ไอ ดี ไว้ให้เนาะ อ่า ไอ ดี ไลน์นะคะ ผู้ใดอยากจะสนับสนุน อ่า ปากกาเนาะพี่น้องสมุดปากกา อ่าไปมีนาห้าห้าเก้าหกนะคะ อ่า อันนี้คือ ไอ ดี ไลน์ หรือว่าจะเข้ากลุ่มก็ได้นะคะ พี่น้องสาสามารถแอดมาได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวแนวทางกันนะคะ เป็นกำลังใจให้นานๆเด้อพี่น้องจ๋า จะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆอีกเนาะ อ่า กำลังใจก็ได้มาจากพี่ๆนี่แหละนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า มา มาดูกันนะสำหรับตัวที่เน้นนะคะ วันนี้ก็ขอให้ได้ขอให้โดนทุกๆแนวทางเลยเนาะ วันนี้ชนกันหลายอย่างเลยนะคะ อ่า สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยแอดลงให้ตั้งแต่วันที่สามนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับชุดสองตัวบนล่างเนาะ อ่า แล้วก็ชุดโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายก็ลงไปนานแล้วนะคะ สามารถเข้าไปหน้าช่องแล้วก็เลื่อนดูเด้อพี่น้องจ๋า อ่า แนวทางนะคะ ก็ตัวเน้นก็จะมี อ่า ห้าเจ็ดเก้าสอง หนึ่งหกเจ็ดหกนะคะ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ พี่น้องจ๋าอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกลับหัวเด้อ อ่า ชุดกันก็จะมีหนึ่งสองนะคะ สองสี่ เก้าห้า ห้าศูนย์นะคะ อ่า มาดูสามตัวกันเนาะ ว่าจะใส่เจ็ดศูนย์ให้อีกตัวหนึ่งนี่จะเยอะไปไหมเนาะพี่น้องจ๋า เจ็ดศูนย์ถ้าใครชอบก็สามารถตามได้นะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเขียนไว้ดีกว่า เดี๋ยวจะลืม อ่ะ เจ็ดศูนย์ตัวเล็กๆนะคะ ส่วนสามตัวเนาะ เก้าห้าเจ็ดนะคะ สี่หนึ่งหก สามเจ็ดหก นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางก็มีเข้า อ่า เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องหรือเลี้ยงกาแฟน้องหวึงเนาะ สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า พอเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อพี่น้องจ๋า ฝากเป็นกำลังใจให้แอดตรงนี้ด้วยนะคะ อ่า คลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีกันทุกแนวทางเลยนะคะ วันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ